นะ
นะครับ
ก็ได้ไปคุยกับหลานชายของนายสมจักรนะฮะ
ปู่แข็งแรง
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนวันนี้
อันนี้เป็น
วัยรุ่นก็ยกพวกหุ้มห้ามหุ้มห้าม
เป็นแบบเป็นแบบ ที่
ตีกันทำร้ายกัน
หลวงปู่บอกว่าสาธุรวยรวย
ยิงปืนขึ้นฟ้า
อันนี้จะสร้างเมรุนะปู่เนาะ
นี้ก็พากันมาสุดท้าย
อันนี้จะสร้างเมรุ
โดนยิงตายเสียชีวิตครับ
อ่าเป็นรูปแบบเนี้ย
นายสกัด
ก็จะเป็นเรื่องของสาธุ
บุญคืนมีอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
รวยรวยชื่อด้วยนะครับแล้วก็มีที่หลวงปู่หลวงปู่แล้วก็จะมีมังกร
ถูกปืนจุดสองสองยิงเข้าหน้าอกหนึ่งนัดนะฮะ
สัญลักษณ์ที่เป็นมังกรนะครับที่อยู่ตรงนี้
แล้วก็ราวนมด้านซ้ายหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัสนะครับคืนวันลอยกระทงนะครับ
กูจะให้มึงรวย
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนบริเวณ
โอ้กูจะให้มึงรวย โอ
อืมนะ
หน้า การบริหารส่วนตำบลนาขาม
้ กูจะให้มึงรวย
เหมือนเอาชื่อนี้
การเกิดเหตุ
อืม
เนาะ
เนี่ยนะครับ
ได้
กูจะให้มึงรวย
ทางตำรวจก็คุมตัวคน
เนาะ
ได้เลย
ก่อเหตุไว้ได้นะ
ได้นั่นเลย
เนี่ยเขาบอกเขาจำได้
เขียนตรงนี้ก็ได้ครับผม
ว่านายสมยศเนี่ย
รวย
ปู่เขียนตรงเนี้ย
แหละคือคนก่อน วันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุครับ ไปดูจุดหน้าด่านตรงเนี้ยลานเนี้ยเขาจัดเป็นเวทีนะตาย
กูจะให้มึงรวย
คำตรงๆเลยคำโบราณนะปู่เนาะ
วาง
แล้วของมึงก็เท่านั้น
การผ่านมาวันเสาร์นะฮะ ได้ชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้าก่อนหนึ่งนัด
ทำเพียง
เพื่อจะขู่